สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล ทุกท่านนะครับ เอ่อคลิปนี้ก็เรามาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ก็งวดนี้ถือว่าแอดไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนนะครับ แล้วก็ คือไม่สะดวกหลายอย่างนะครับ แต่ก็ดีนะครับ เลขจะได้น้อยตัวนะครับ ก็ก่อนอื่นก็อนุโมทนาบุญนะครับ กับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมสร้างโบสถ์มาด้วยกันตลอดนะครับ แล้วก็อนุโมทนาบุญกับเพื่อน เอฟ ซี ที่ไปทอดกฐินอย่างที่ต่างๆนะครับ ที่ส่งรูปมานะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะครับ ก็ก่อนจะสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ เราไปตรวจเจออะไรบางอย่าง ก็เป็นไปตามที่เราคิดนะครับ แอดกับครูบาอาจารย์ก็เห็นพ้องต้องกันว่ามันมีบางอย่างผิดปกติกับ ความฝันของคุณยายฝันแม่นนะครับ คือถ้ามองเผินๆนี่ก็จะเป็นเรื่องของโชคของดวงเนาะ คือผิดบ้างถูกบ้างว่างั้นเถอะ แต่ทีนี้มันคือมันผิดธรรมชาตินะครับ เพราะว่า คือหลายท่านอาจจะรู้สึกแต่ตอนนี้เรามีหลักฐานนะ และเราก็รู้ว่าใครด้วยเป็นคนทำเนาะ แต่ก็ช่างเถอะเราจะไม่ไม่ไม่เอ่ยแล้วกัน คือถ้าคนรู้ความจริงแล้วก็จะยิ่งสงสารคุณยายนะฮะ เพราะว่า คือถ้าคุณยายไม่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 เป็นคนดีจริงเนี่ยเทวดาไม่ไม่ลงมาให้โชคให้ลาภขนาดนั้นนะครับ ถือว่าสุรินทร์ก็เขาเรียกอะไรครับ ยืนหนึ่งเรื่องไสยศาสตร์นะครับเนาะ ขนาดหลวงปู่นะ หลวงปู่ยังโดนนะ ต้องข้ามไปแก้ฝั่งกัมพูชานะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องของไสยศาสตร์ก็ว่ากันไปนะครับ ถือว่าเป็นวันดีแล้วกัน เราจะไม่พูดเรื่องที่ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ให้ดูสถิติที่คุณแม่ให้เนาะ เมื่อกี้ก็ลงไปรอบนึงแล้ว ก็สี่สองสอง หนึ่งเก้านี่ไม่ต้องขยับไม่ต้องกลับอะไรทั้งนั้นนะครับ คุณแม่ให้ก็ถูก อ่ะพอผ่านมางวดหนึ่งก็ผิดบ้าง แล้วก็หนึ่งแปดนี่ก็ตรงๆเน้นล่างเลยนะ คุณแม่ฝันนะ บางครั้งฝันเป็นปริศนาแต่ก็เข้าตรงๆนะฮะ มาห้าเจ็ดเก้ากับหนึ่งสี่ งวดนี้ก็เข้าตรงๆ แต่หนึ่งสี่คุณแม่ไม่บอก คุณแม่ฝันง่ายๆ แต่ก็คือว่าเข้า ก็ถูกนะครับ แต่ห้าเจ็ดเก้านี่นะเป็นปริศนาแต่ก็เข้าตรงๆสี่ห้าไปไปเป็นของน้องชองเนาะ แล้วก็ งวดแปดหกหนึ่งนะ คุณแม่ให้หกสองแปดมัน เกือบเฉียดไปแต้มเดียวเนาะ เกือบได้สามตัว งวดห้าหนึ่งเจ็ด ก็คุณแม่ให้ไปดูรถ เออฝันให้ไปดูรถห้าสองเจ็ดนะครับ แต่ช่วงประมาณสิบ สิบเอ็ดโมงคุณแม่เคลิ้มหลับ เขาให้เห็นเลยห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ เอามือไปแปะทะเบียน ป้ายเลขที่สิบเจ็ดเนาะ แล้วก็เจ็ดสองห้าเนี่ย คือไม่ต้องกลับอะช่วงนั้นเลขทูบดังมาก ทูบที่เขาจุดนะดัง ก็มาตรงคนก็เขาอั้นในสองห้าอยู่แล้วแหละ แต่เลขคุณแม่คือเจ็ดสองห้านี่ไม่ต้องกลับนะ แต่เจ็ดศูนย์ล่ะเจ็ดศูนย์คุณแม่ฝันด้วยวันนั้นน่ะ คุณแม่ก็ซื้อลอตเตอรี่ก็ถูก ฝันว่าบ้านเลขที่เจ็ดเขามีงานศพเนาะ แล้วมาอีกงวดหนึ่งในงวดที่สองหกกับกล้องหก ปรากฏว่าเขามาย้ำเก้าหกออกหกเก้าล่างนะ เป็นลอตเตอรี่นะ เออเอาให้เห็นลอตเตอรี่แล้วบอกว่าเลขนี้เลขนี้นะครับ และสีส้มผ่านมาก็ไปออกเลขลูกชายคุณยายฝันแม่นนะครับ อืมจากนั้นเป็นต้นมาก็ หกห้าเจ็ดออกเจ็ดห้านะเลยคุณแม่ เจ็ดเก้าคุณแม่ก็ฝันได้เหมือนกันนะ แล้วก็มางวดที่เห็นในวัดสาม สามห้ากับเก้าศูนย์ อ่า เห็นที่วัดสามห้านะครับ เอ่อ แล้วก็คือข้างหน้าไม่ชัดเจนหกหรือเก้านะแต่เก้าเก้าศูนย์นี่มาทีหลังแล้วก็ออกนะครับหลังจากนั้นก็ผิดมาสามงวดนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะไม่เข้า ก็อย่างที่แอดเล่าไปเมื่อกี้เนาะ จริงแต่ไม่เป็นไรนะกรรมใดใครก่อก็แล้วกันเนาะ เอาละครับวันนี้ก็มาสรุป กันสักเล็กน้อยนะครับเริ่มที่เลขแรกเลขคุณสายพินนะครับ คุณสายพินฝัน คุณสายพินฝันฝันย้ำว่างั้นเถอะฝันย้ำว่าเขาโห่ร้องยินดีเนาะเต้นมีคนชื่อตาท้วมท้วมก็ถูกเนาะก็คิดกันอย่างเงี้ย เขาเขาเหมือนว่าลุ้นรางวัลแล้วก็เลขออกจริงๆนะเลขถูกว่างั้นเถอะเขาก็ โห่ร้องยินดีเต้นรำกันนะครับก็เลขนี้นะครับก็ลองตัดหน้าตัดหลังเหมือนคุณสายพินดูนะครับเพราะว่าคุณสายพินฝันต่อว่าพญานาค มาเล่นน้ำพญานาคสามเสียนแต่ตอนกลับนะพญานาคเอาเสียนไปแค่ สองเสียนทิ้งไว้หนึ่งเสียน ก็คุณสายพินก็คิดว่าน่าจะมาสองตัวนะ อืมก็เพื่อน เอฟ ซี ก็ เก็บไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็เลขนี้คือไม่ไม่มีคลิปนะครับเจ้าของเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ คลิปแรกอันนี้งูกลายร่างเป็นคนแก่นะครับมาขอเครื่องเส้นไหว้เขาไปหาปลาเนาะกลางคืนก็ฝันว่าตรงจอมปลวก คือขอถ่ายเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ คือคลิปเราไม่ไม่ได้สร้างขึ้นมานะครับขอเขาไม่ถ่ายเราก็แค่เอาตัวเลขแต่วันนั้นที่เขาถ่ายแล้วก็มันไปออกฮานอยหกหกนะแต่ข้างหน้าไม่รู้ว่าเป็นเลขหนึ่งหรือเลขสี่นะครับเพื่อน เอฟ ซี ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็จะไปคล้ายๆกับเลขคุณสายพินนะฮะ คุณสายพินนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้น้องเชน น้องเชนฝันว่าผู้หญิงเนี่ยขึ้นมาจากน้ำนะ มาบอกว่าห้ามจับปลานะครับ คือขอถ่ายน้องเชนก็ไม่อายนะครับอายไม่กล้านะครับเราก็ไม่ได้คลิปนะครับ ก็เราเราไม่สร้างไม่มีการสร้างคลิปขึ้นมานะครับ จากคนฝันจริงเท่านั้นนะครับเป็นเพียงความฝันผิดถูกเราไม่รู้นะครับ ผู้หญิงโผล่มาจากน้ำบอกว่าห้ามจับปลาถ้าจับปลาเขาจะไม่ให้ให้เลข แต่เลขที่บอกนี่คือหนึ่งหกศูนย์นะครับไปตรงกับคุณสายพินนะ ตรงกับเลขคุณสายพินเลยนะ เลขน้องเชนนะ เออนะครับ เอาละครับเลขต่อไปสรุปกันง่ายๆเลขน้อง เลขน้องไม้นะครับนี่น้องไม้บางคนได้ยินเป็นห้าแปดหนึ่งสามเก้านะรอบแรกนะ แต่ที่เลขน้องให้ทีหลังนะก็หนึ่งสามแอดก็คิดว่าคราวหน้าเราจะต้องไปตอนที่น้องไม้มั่นใจแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าเราไปเร่งเนาะพอไปเร่งก็เลขมันอาจจะไม่ ไม่เป็นธรรมชาติไม่ไม่ไม่นั่นแต่จริงคุณตาชอบมาเข้าเข้าฝันบอกน้องไม้นะครับตั้งแต่สามแปดก็ถูกนะบางงวดที่แล้วห้าหกออกห้าเก้าเก้าห้านะครับ และบังเอิญเลขน้องไม้นะครับพอดีมีครูบาอาจารย์นะตรงๆก็คือพระอะไร บอกว่ามีจากชัยนาทงวดที่แล้วก็ให้เก้าห้าตรงๆก็ให้สี่หนึ่งสามเอามาตรงกับเลขน้องไม้ ซึ่ง เอฟ ซี บางท่านบอกว่า ออกยากเลขหนึ่งสามนะครับเนาะก็เป็นแนวทางแล้วกันนะครับเนาะ แล้วก็อีกเลขตัวหนึ่งนะครับ เลขที่เหมือนกันงวดนี้ก็คือนี่แหละครับเลขน้องชอง กับเลขคุณยาย คือเลขเดียวกันเลยนะครับ เลขน้องชองกับเลขคุณยายนะครับ เป็นเลขเดียวกันเลยนะครับงวดนี้ คุณยายเข้ามาตะโกนบอก น้องชองรอบนี้เห็นลอยมานะเป็นสีดำเป็นเรียงอยู่บนอากาศ ศูนย์ห้า เป็นเลขเดียวกันอีกแล้วนะครับเพื่อน เอฟ ซี นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ อ้อแล้วก็มีเลขคุณแม่ อันนี้แกฝันก่อนแล้ว ฝันที่ว่าเขา เขาเอาลอตเตอรี่มายัดใส่ถุงเป็นเลขหนึ่งสองนะลอตเตอรี่นะเราก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นเลขท้ายสองตัวหรือเปล่านะครับ เพื่อน เอฟ ซี นะครับเมื่อกี้แอดลืมบอกไปนะครับเมื่อคืนแอดฝันนะครับฝันว่าได้ขับรถนะครับรถ คือไม่รู้รถคันนั้นคันไหนแหละแต่ตอนที่อยู่กรุงเทพแอดก็จะจะขับรถคันนี้นะครับก็มาตรงกับถือว่าตรงกับเลขคุณยายแล้วก็ลูกชายคุณยายฝันแม่นนะครับ คือขับรถกรุงเทพจะขับทะเบียนนี้นะครับไม่ แปลกเมื่อคืนว่าตัวเองไปขับรถอยู่กรุงเทพนะครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับเพื่อน เอฟ ซี เนาะ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับงวดนี้ ก็ยังไงก็อวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับ อ๋อเมื่อกี้เลขน้องไม้แอดก็ลืมพูดถึง ถ้าพูดคนก็แปลปกเนาะคนเขาดูปกแปลปกก็ มีผู้หญิงหนึ่ง ตรงนี้มีผู้หญิงหนึ่งผู้หญิงก็สี่เนาะ ตรงนี้ก็สามคนนะครับเนาะ ก็เป็นสี่หนึ่งสามเนาะตรงกับเลขน้องไม้และเลขที่ครูบาอาจารย์ให้มาเนาะ แต่ถ้าคนเขาแปลไปให้ลึกๆก็ เอ่อพระจันทร์ก็ศูนย์แหละนี่สามกระทงห้านะ เตะเข้าประตูตัวเองก็สามห้าศูนย์ของคุณยายเนาะ เอาละครับวันนี้ก็ อวยพรให้เพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับเนาะตัวเลขก็ถือว่าไม่เยอะนะวันนี้ ตามสไตล์โชคดี ชาแนล เนาะนี่คือทั้งคลิปทั้งครึ่งเดือนก็ แค่นี้แหละครับก็ชอบตัวไหนก็เลือกเอาแล้วกันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้แอดตั้งใจจะไปลุ้นที่บ้านคุณยายนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่ายังไงแอดก็ยังเชื่อมั่นนะ โอเคครับวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ อวยพรให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ